วันนี้เรามาชมเครื่องฉายหนัง 16 มิลกันครับ เครื่อง HOKUSHIN นะครับ รุ่น sc-10m ครับ มาดูวิธีการโหลดฟิล์มครับ วิธีการโหลดฟิล์มของเครื่อง HOKUSHIN นะครับ เป็นวิธีการโหลดแบบแปลกๆที่เราอาจจะไม่เคยเห็นกัน นะครับ นี่คือแขนชุดโหลดมันครับตัวนี้ นะฮะ การจับฟิล์ม ด้านบนนะฮะการโหลดฟิล์มการจับฟิล์มของมัน ก่อนที่เราจะโหลดฟิล์มนะครับต้องใส่ฟิล์มแบบนี้ก่อน ครับ ส่วนปุ่มโหลดก็คือปุ่มนี้ฮะสีดำนะฮะปุ่ม auto load นะครับ ตัวนี้เป็นตัวกด ให้ระบบการโหลดฟิล์มทำงานครับ ต่อไปจะเริ่มวิธีการโหลดฟิล์มนะครับ ก็คือเปิดสวิตช์ตัวนี้ครับเปิดให้มอเตอร์ทำงาน พอเครื่องทำงานแล้วนะครับ ให้สังเกตดูนะฮะกดปุ่มนี้ครับ กดไปเลยครับ ปึ๊บปึ๊บ โหลดฟิล์มเรียบร้อยครับ ต่อไปเราก็เอาฟิล์มที่โหลดเสร็จแล้วนะครับเอามาใส่ลีนหลังให้เรียบร้อย มาใส่ลีนหลังไว้ ครับ เรียบร้อยทุกอย่างแล้วก็ต่อไปก็คือ เริ่มฉายหนังได้เลยครับ ก็เปิดตัวนี้ปกติครับ แล้วก็เปิดแสง ฉายได้ปกติ เป็นไงฮะวิธีการโหลดฟิล์มของเครื่อง HOKUSHIN ฮะแปลกดีไหมครับ ไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเขารุ่นนี้เป็นรุ่นแปลกๆ อยู่
Now watch how I do it, Sweet Pea, and then you try.
สวยงามครับตัวเครื่องก็สวยด้วยครับตัวนี้เครื่องสวยงาม
I'm the teacher, but I bet you can ski circles around me.
โอเคนะครับจบ แค่นี้ก่อนครับวิธีการใส่ฟิล์มเครื่อง HOKUSHIN นะครับวิธีการโหลดฟิล์ม สวัสดีครับ
Oh my goodness! You are.